เออ แล้วครับผม สายเห็ดรายงานมาว่า โอ้เจอเห็ดปวกครับพี่น้อง โอ้ยสวยงาม ปอด เห็ดปวกใหญ่ครับผม เอ้ย มาโพดแท้ พุ่น โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องผม ปอด ปาดปาดปาด บานเร็วพี่น้องเอ๋ย เปิ้งเคิงเป้งเคิงเลยครับผม พี่อีกยุ่มหนึ่ง โอ้ย พุ่น ปาดพิษตะบานแล้วครับ
เมื่อวานพอดี
เมื่อวานนี่บ่ทันเห็นเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตก เอาจัดการ โอ้มาขุดขักบุ้ยขา ปาดปาดขาจังเนาะดอนส่วนแต่พี่น้อง ขาว่ามันทอผมมือนี่ เอ้ย สุดยอดสุดยอด เอาแป๊บที่เหยียบ
ลอยรอบแล้วมัน
เอา โอ้บัง
ดอกยังแข็งแข็งดี
สุดยอดครับผม เห็ดปวกเห็ดปวกใหญ่ เอ้ยขาดอกเนี่ยมาใบเบิ่งกันนะ โอ้
โอ้ยนอนเห็ดแล้ววัว
ย ใหญ่ก็ผม <laughs> เอาให้มันนอนหลด
ไว้
เอา งัดเป็นงัดครับผม เห็ดปวกหมู่บ่ใหญ่ไหมครับพี่น้องปีนี้ฝนบ่ค่อยดีปานใดไหม เอ้ย เห็ดปวกยักษ์ เอา โอ้ติเต็มตาแล้วพี่น้องเลย เอาเมา มันมีบ่มองมันนอน ลกกันเลยซ้ำ เออ
รุ่นเจ้าแล้ว
สี่สิบปีนี่
อืม
เยอะว่ะ เอามาครับผม ติเต็มตาแล้ว โอ้ยมูน อือ ใหญ่อะไรน้อยนี่ก็มี จึบ จึบโอ้ อุ้ยหัก อุ้ยหักหักเอาเลย กระชังเอา สุดยอด อลังการ
จ้ามัน
พ่อเฮ็ดเสยวะ น่าคือบ่มนี่ก็ได้
อืม
พี่น้องเอ้ย
แต่มันจะรอคือคีโนเรียกนี่เนาะ
เออ โอ้ย
เต็มตาก็
เหยียบซ้ำหน้าเจ้าดอกเห็ดก็ได้ นี่ครับผมอีกจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่ง มีอยู่ ห้าดอก อุ้ย มาเรียกกันยังไง แบบสี่มาเรียกคนอย่าง
หาใคร
เออ เออ เออสวยงามครับผม ว้ายเต็มตาหมูลู่เลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม โอ้ พอดีเจ้าของมาเลี้ยงงัวนะครับ แม่บ้านโทรเอิ้นก็เลยมาเบิ่งน้ำเพิ่นนะครับ พอได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปจังลุ้นกันนะครับฟ้าวไปหางัวมันสิของป่า หรือมันหนีเข้าป่าไปแล้วบ่